เรียกได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ส่วนตัวผมมีความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เจ้าคันนี้คือ Honda Freed นะครับ Honda Freed นี่ มันมี ในมุมของผมผมว่ามันมีข้อดีหลายอย่างนะ คือ มันเป็นรถที่มีเจเนอเรชันเดียว ในเมืองไทยนะครับ ที่ญี่ปุ่นนี่เจน 2 ออกมาแล้ว แต่ได้บทสรุปว่าไม่เข้าเมืองไทยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรถเพียงรุ่นเดียว ที่มีในเมืองไทยขณะนี้แล้วผมมองว่ามันเป็น มินิ MPV ที่เรียกว่า มีองค์ประกอบของการเป็นรถ MPV ครบในไซส์ของรถยนต์ซีดานเครื่อง 1,500 นะครับ จริงๆผมว่าคนเล่นรถหลายคนเริ่มรู้ตัวแล้วครับ เริ่มรู้ตัวแล้ว เพราะว่าราคามันแข็งมากนะรุ่นนี้นะ ราคามันแข็งมาก มันเป็นรถปีใหม่ เครื่องยนต์ขนาด มาตรฐานไซส์เล็กนะครับ แล้วก็เลยทำให้มันประหยัดน้ำมันไง เพราะ เขามองว่า คนใช้รถจริงๆ เต็มที่ 4 คน นานๆจะ 5 คน 6 คนสักทีหนึ่งนะ แต่รถคันนี้มันต้องได้สูงสุด 6 คนไง แต่ในชีวิตประจำวันเหรอใช้กันคนเดียว 2 คน 3 คน 4 คนเนี่ยเท่านี้แหละ ก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วราคาแข็งมากนะครับ ตัวนี้เป็นประตูสไลด์ 2 ฝั่งนะ แล้วก็ สามารถ walk through ได้ตั้งแต่ โซนคนขับมาแถวที่ 3 คือผมมองว่าเนี่ยดูดิดูในรูป มันมีความองค์ประกอบมันครบ ไซส์เล็กแต่เดินทางไกลได้นะครับ ปีก็ไม่เก่ามากนะ แล้วก็เป็นรถของ Honda ซึ่งมาตรฐานศูนย์บริการเขา ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยไง ทั่วโลกมันก็มีมาตรฐานที่ดีหมดนะครับ อะไหล่ก็ไม่แพง ก็ตอนแรกก็เฉยๆกับคันนี้แต่พอเห็นแล้ว แหมเอามาแนะนำหน่อยดีกว่า เพราะว่าคันนี้ถือว่าถูกนะ ถือว่าถูก แต่ผมดูจากสเปคผมจำไม่ได้ Honda Freed เนี่ยมันมีอยู่สองรุ่น ในเมืองไทยนะ ก็คือมีตัวธรรมดากับตัวพิเศษ คือไม่มั่นใจว่าตัวนี้คือตัวธรรมดาหรือตัวพิเศษ แต่แน่นอนคือมันเกียร์ออโต้หมด อ๋อ ตัวพิเศษจะต้องมีทีวี มีจออ่านนะนี่ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาตัวนี้ตอนออกมามัน 900,000 กว่าๆนะครับ 900,000 กว่าๆผ่านมา สักประมาณอายุมันสูงสุด ผมรู้สึกว่ามันจะปี 2012 หรือ 2014 อ่ะตัวแรก ก็ระยะมันอยู่เท่านี้ 7 ปี 8 ปีนะครับ มันเรียกว่าเป็นรถแวน MPV ที่ครบเครื่องนะ ประตูสไลด์เนี่ย สไลด์ 2 ฝั่ง ออโต้ด้วยนะ แล้วก็พวกเนี้ย เวลาไปท่องเที่ยวนะ เราเปิดประตูเนี่ยลมมันจะผ่านสะดวกมากนะครับ สะดวกมาก ก็เลยเอามาให้ดู เผื่อบางทีท่านใดไม่ได้มีแนวคิดในมุมนี้นะก็จะบอกว่ารถคันนี้น่าสนใจมากนะครับ รูปร่างเรือนร่างก็ทันสมัยโฉบเฉี่ยวนะ เพราะงั้น ราคาปัจจุบัน โดยเฉพาะคันนี้ผมว่ามันต่ำกว่าที่ปกติเคยเห็นนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่านี่สุดยอดประหยัดเครื่อง 1,500 รถครอบครัว7ที่นั่งประหยัดน้ำมันมากกระทัดรัดแต่ดูมีสไตล์ภายในเบาะหนังนะฮะ นี่ราคา อ้าวอยู่ไหน 418,000 นี่สำหรับผมว่าถูกแล้วนะเพราะจริงๆมันจะอยู่แถวแถว 4กลางๆถึง4ปลายๆนะฮะแล้วแต่การตกแต่งนะ คันนี้ เผอิญส่วนตัวชอบแล้วก็ แนวคิดเนี่ยผมว่าบางคนถ้าบางท่านนึกไม่ออกก็ คันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะงั้นก็เลยเอามาแนะนำให้ดูเผื่อสนใจกำลังมองหารถก็รีบติดต่อไปแล้วกันครับรถดีๆมันอยู่ไม่นานขอให้โชคดีกับรถคันนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ